ที่พี่มีปัญหามาตลอดตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบันก็คือหน้าพี่หมองคล้ำง่ายมาก ช่วงนี้พี่เริ่มกลับมาทำงาน เพราะฉะนั้นมันต้องออกไปข้างนอกบ้างแล้ว ก็มาดูเรื่องการมาร์กหน้า สิบสี่ วันติดบ้างว่าจะเป็นยังไง ฮัลโหล กลับมากับ LittleP อีกแล้ว ตอนนี้บ้าการบำรุงผิว บ้าการแบบดูแลผิวทั้งผิวหน้าและผิวตัวเป็นพิเศษ เมื่อวานพี่ไปเจอรีวิวมาอันนึง แล้วเขาบอกว่าถ้าอยากให้ผิวหน้าเนี่ยฉ่ำโกลมากๆสุขภาพดี เขาก็แนะนำว่าให้มาร์กหน้าเนี่ยติดต่อกันทุกวันเป็นเวลา สิบสี่ วัน เพราะฉะนั้นด้วยความที่อยากหน้าฉ่ำโกล ก็เลยจะมาลองดูกันว่าการมาร์กหน้า สิบสี่ วันติดเนี่ยมันทำให้หน้า glow จริงหรือเปล่า นี่คือหน้าสด ไม่ได้แบบทำอะไรนอกจากทาลิปสติกแล้วก็มีใต้ตานิดหน่อย แค่นั้น คลิปก่อนหน้าเนี่ยพี่ได้ทำไปแล้ว คือการบำรุงหน้าการเช็ดด้วยโทนเนอร์แบบจองยอนเป็นเวลา เจ็ด วันเนี่ยมันเป็นยังไง work หรือเปล่า เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้นะคะ ก็มาดูกันว่า สิบสี่ วันนี้จะเป็นยังไง อ่า มาดูเรื่องมาร์คเราก่อน ใครที่ไปเกาหลีอ่ะ เราไปแวะซื้ออ่ะ พี่แนะนำอันนี้มาก คือทันทีที่มาเสร็จออกมาหน้ามันกระจ่างใสขึ้นจริงๆทุกคน อันนี้ไม่ได้พูดเล่น หน้ามันดีมาก บำรุงหน้าดีมาก หน้าสว่างขึ้นแบบเห็นแล้วโอ้โห ถ้าเกิดว่าพี่มีโอกาสได้กลับไปแล้วก็ได้เจอเนี่ย พี่ซื้อกลับมาอีกแน่นอน อ่า วันนี้ก็เป็นวันแรกที่จะลองอย่างที่บอกนะ วันนี้จะลองมาร์คด้วยตัวนี้ดู เทียบผิวก่อนอะ ตอนนี้ผิวก็ประมาณนี้ใช่ไหม เขาให้มาร์คเอ่อยี่สิบนาที อันนี้มันจะเป็นเหมือนสองแผ่นประกบกัน มีครึ่งบนครึ่งล่างนะคะ เพราะเวลาทำคลิปเกี่ยวกับความสวยความงามทีไรสิวขึ้นตลอด นี่ขึ้นมาสองเม็ดจ้า นี่คือหลังจากมาร์กหน้าเสร็จแล้วนะคะ เห็น เห็นไหมว่ามันยังไม่แห้งไม่อะไรเลย นี่นะก็จะดูไบรท์ขึ้นเห็นอาเทียบ บางทีในกล้องอ่ะมันอาจจะไม่เห็นชัด แต่จริงๆมันเห็นค่อนข้างชัดนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า สิบสี่ วันจะรอดไหม อันนี้ก็วันที่สองนะ ที่พี่จะใช้ก็เป็นที่บอก Nature Republic อันเนี้ยเขาบอกว่าจะช่วยเรื่องให้หน้าชุ่มชื้นแล้วก็ moisturize หน้า วันที่สองพร้อมชุดนอนของย่า คือคุณย่าใส่ไม่ได้ก็เลยยกชุดนอนให้พี่นะ แล้วบังเอิญใส่สบายมาก ชุดนอน ชุดนอนของคุณย่าใส่สบายมาก คลิปที่ทำเกี่ยวกับพวกความสวยความงามพี่จะออกจากห้องน้ำแล้วก็ทำทุกครั้งหรือเปล่า ก็มามาวัดใจกันอะว่าพี่จะบ้าหรือเปล่า อ่ะ มาร์กหน้าเสร็จสำหรับมอยเจอไรเซอร์หัวหูเละหมด อันนี้ไม่รู้ว่าเพราะยุงกัดหรือว่าสิวด้วยนะ มันคันมากเลยอะแล้วอยู่ดีแดง อ่ะวันนี้วันที่สองนะ วันนี้ก็วันที่สี่นะ ความจริงอะเมื่อวานอะกำลังจะถ่ายวิดีโอใช่ไหม แต่ว่าไฟดับ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่สามารถที่จะถ่ายรีวิวหรืออะไรได้ วันนี้พี่จะใช้สูตรเอ่อ Royal Jelly น่าจะเป็นแบบรังผึ้งเนาะของ Nature Republic เหมือนกัน เหมือนจะช่วยลดเรื่องริ้วรอยเหมือนกัน แต่ว่ามันเหมือนฟื้นฟูผิวด้วยมากกว่า อันนี้คือหลังจากที่มาร์กหน้าเสร็จ ก็ยังมีความวาวยังไม่สามารถที่จะซึมได้ขนาดนั้นเนาะ หน้าชุ่มมาก เหลืออีกสิบวันมาดูกันว่าหน้าจะเป็นยังไง วันที่ห้าแล้วเนาะกับการลองมาร์กหน้าวันนี้พี่เพิ่งได้ของใหม่ที่พี่สั่งมา อันนี้เป็นมาร์คมาทรา Natural Herbal Herbal Mask นี่นะ ซึ่งหลายๆคนบอกว่ามันช่วยเรื่องหน้ากระจ่างใสแล้วก็มันดีมากเลย ให้ฉีดกับสำลีจากนั้นก็เอาสำลีที่เปียกอะมาแปะแปะหน้านะคะ ที่จะบอกว่าพอมาวันที่วันที่ห้าใช่ไหมหน้าเริ่มดีขึ้นจริงๆนะรังผึ้งเมื่อวานหรืออะไรก็ตามแต่มันเหนียวมาก อีรังผึ้งเหนียวสุดเลยกลายเป็นว่านะ นอนไม่ได้เลยนี่คือหลังจากที่มาร์กหน้าเสร็จนะ มันก็จะเย็นๆ ถือว่าฉ่ำน้ำดี แต่ว่าขอดูพรุ่งนี้ก่อนว่าเป็นยังไง เพราะว่าคืนนี้มาร์กมาพี่รู้สึกว่าถ้ามันเห็นผลมันเห็นจริงๆ คือพรุ่งนี้ อันนี้ก็คือทาใต้ตาอะไรปกตินะ เพราะว่าใต้ตาพี่ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งทางแล้ว ซึ่งก็คือผ่านมาเจ็ดวันแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยเลือกของ Innisfree อันนี้ไปค้นมาแล้วเจอในตู้เย็นแล้วมันดูน่ามาร์กมากทุกคน อันนี้มันเป็นสูตร เอ่อ rice rice mask ใช่ ใช่สิ มันต้องใช่สิ ใช่ มันเป็นสูตรเหมือนเป็นสูตรข้าว ซึ่งพี่ชอบพวกแบบครีมหรือว่าสบู่อะไรที่มันเป็นข้าวๆอย่างนี้อยู่แล้วนะ พี่ชอบกลิ่นมันมาก มันจะช่วยเรื่องทำให้หน้าดูใสขึ้น แล้วก็ทำให้หน้าดูอิ่มฟูขึ้นอารมณ์นี้นะคะ อัปเดตหน้าล่าสุดมันก็จะมีความเนียนๆ ช่วงนี้คือรู้สึกว่าหน้าดีมาก หน้านุ่มมาก เดี๋ยวขอมาร์คก่อนอุ๊ยครีมกระจาย เฮ้ยอืมกลิ่นหอมมาก ถ้าเกิดว่าใครนึกกลิ่นไม่ออก มันอารมณ์คล้ายๆกลิ่นแบบครีมของ Laneige อะ นี่ก็คือหลังจากมาร์คตัว Innisfree เสร็จนะ มันก็กำลังรอครีมซึมเข้าสู่ผิวอยู่ แต่รู้สึกว่าหน้านิ่มมาก หน้าแบบดูฟูจริง อาจจะไปซื้อมาลองเพิ่ม ประทับใจมาก Innisfree ดีมากจริงๆ ทุกคนอยากจะบอกว่านี่คือสภาพเพิ่งออกมาจากห้องน้ำ กำลังจะมาร์กหน้าแต่เห็นหน้าแบบ ใสมาก ดูมีแก้มแดง ไม่เคยแก้มแดงขนาดนี้มาก่อน ใครที่มันไม่มีเวลาขนาดนั้นอะ เจ็ดวันพีว่ามันก็เห็นผลแล้วนะ แต่ว่ามาเรามาลองไปให้สุดกันมาดู สิบสี่ วันกันว่าจะเป็นยังไง หน้าใสมากดูขนาดตอนนี้ดิ เอากล้องลงแล้วเนี่ย ไม่ได้อังกระแสงด้วยอะ วันนี้ก็ตัดสินใจแล้วว่าจะมาเป็นตัว Nature Republic สูตรคาโมไมล์นะ ที่ช่วยเขาบอกว่าจะช่วยเรื่อง Moisturizer แล้วก็ทำให้ผิวดู fresh ขึ้น วันนี้เราจะมาดูว่าเป็นยังไง มันจะเหนียวอีกไหมโอ้ Nature Republic จะบอกเลยเหนียวมากเลยอะ่ะ มันแบบมันมันลื่นๆอะ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้เป็นอันที่เหนียวน้อยที่สุดแล้วในจำนวน Nature Republic ทั้งหมดที่มาร์คมานะ ดูหน้าก็ bright ขึ้นอีกแล้วเหมือนกัน แต่จะบอกว่าสูตรไอเนี้ยสูตรแตงกวาที่เป็นอโรอันเนี้ยมันช่วยเรื่องหน้านิ่มใช่ไหม พอพีมาร์กอันนี้ไปอ่ะวันต่อมาหน้านิ่มมากๆจริงๆ หน้านิ่มสุดในจำนวนมาร์กทั้งหมดก็ลองได้ เรามาเกินครึ่งทาง พอมาวันที่สิบเนี่ย พี่จะมาร์ก Nature Republic เหมือนเดิม คือพี่ซื้อมาแบบเป็นแผง แล้วมันกำลังจะหมดอายุพี่เลยใช้แต่อันนี้ เขาบอกว่าช่วยเรื่องทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้น แล้วก็ให้ความชุ่มชื้น นี่คือหน้าก่อนที่จะมาร์กเนาะ จากที่เห็นว่ามันมันมาก โอ้ติด อันนี้เหนียว เหนียวขนาดนี้ไม่กระจ่างใสจะจะเคืองมากนะ ก็เดี๋ยวรอดู วันอื่นต่อ ก็เป็นวันที่พีออกไปข้างนอกไปตะลุยมานะคะ เจอแดดเปรี้ยงปร้างร้อนมากหน้า แล้วก็ผิวก็จะค่อนข้างที่จะทรุดโทรมแล้วก็โดนทำร้ายมา ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควร เพราะว่าแดดประเทศไทยก็ไม่ใช่เรื่องตลก พี่ก็จะเอาอะไรที่มันเบาๆหน่อย แล้วพี่ก็รู้สึกว่ามันสามารถที่จะฟื้นฟูหน้าได้ดี อันนี้ก็คืออันที่พี่บอกนะคะ ที่เป็นเอ่อมาร์คแมทราก็ยังชั่วรู้สึกหน้าสบายขึ้นเยอะมาก นี่นะคะ อันนี้เป็นวิตซีสกัดเป็นเม็ดมาเหมือนเม็ดยาอย่างนี้เลยนะคะ เวลาใช้เนี่ยก็คือแกะอันนี้ออกเอาผสมกับครีม หรือว่ามาสก์แล้วก็ทาบำรุงผิวลงไป มันก็จะช่วยเรื่องหน้ากระจ่างใสขึ้น อย่างเมื่อวานเนี่ยพี่ก็ลองเอาอันเนี้ยทาที่แผ่นมาสก์ของ Nature Republic หน้าเนี่ยมัน smooth อยู่แล้ว แล้วพอมาวันนี้พี่ก็รู้สึกว่าอย่างที่เห็นหน้ามันกระจ่างใสขึ้น อันนี้ก็เป็นหน้าวันที่สิบสามหน้ามันเนียนมากเลยอ่ะ มัน bright มากเลย คูล่า ชอบมาก สวยมาก เอาล่ะทุกคนในที่สุดก็มาถึงวันสุดท้ายแล้ว ฉันทุ่มเทกับสิ่งนี้มากจริงๆ วันนี้ก็จะมาปิดจ็อบกันด้วยมาร์คทองคำนะคะ การมาร์กหน้าติดกัน สิบสี่ วันจบแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาสรุปผลนะ แต่เท่าที่เห็นเนี่ย ตอนนี้โอเคมากเลย เดี๋ยวดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งเนาะ วันนี้ก็คือวันที่ใช้มาร์คครบ สิบสี่ วัน นี่คือเช้าวันถัดมา มาดูหน้ากันเลย สรุปเลยนะคะ รู้สึกว่าหน้ามันกระจ่างใส แล้วก็ผิวดีขึ้นเยอะมากๆ ผิวหน้านิ่มมาก ถือว่า สิบสี่ วันเนี่ย work นะ มันทำให้เหมือนเป็นคอร์สสั้นๆในการบำรุงหน้าแบบเร่งด่วนมากๆ เพียงแต่ว่าพี่รู้สึกว่ามัน <laughs> เสียเวลานิดนึง แล้วก็พี่ชอบที่จะทาครีม มันจะเหนียวหน้าตัวมาสอะก็สำหรับคนที่ต้องการที่จะบำรุงหน้าแบบมีงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีเวลาสั้นๆเนี่ย การมาร์กหน้าติดต่อกันหลายวันนิดนึง มันก็จะเป็นการบำรุงหน้าให้ดีขึ้น จบแล้วกับการมาร์กหน้า สิบสี่ วัน โอ้ ยากมาก หวังว่าทุกๆคนจะชอบนะคะ จบไปอีกหนึ่งภารกิจนะ ใครที่อยากให้ทำอะไร อยากให้พี่ทำคลิปแบบไหนก็ลองมาเสนอแนะ คอมเมนต์กันได้นะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ เดี๋ยวขอรีบไปทำงานก่อนละนะ บาย